สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงราชิตาศิริรัตน์ ชื่อเล่นชื่อน้องราชาค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ห้องเมตตาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวราสุขบดิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อน้องสมายค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ห้องเมตตาค่ะ
ปัจจุบันคนไทยใช้กระดาษเฉลี่ยปีละ 3.9 ล้านตัน หรือคนละประมาณ 60 กิโลกรัมต่อปี ดังนั้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของคนไทย จะต้องตัดต้นไม้ถึง 66.3 ล้านต้นต่อปี หรือเท่ากับว่าทุกๆนาทีต้นไม้ 126 ต้นจะถูกโค่นลง
ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนสามารถช่วยกันลดการตัดต้นไม้ รวมทั้งการใช้น้ำและพลังงานไฟฟ้า ด้วยการนำกระดาษที่ใช้แล้วหมุนเวียนกลับมาเป็นกระดาษใหม่ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ถึง50%และเป็นการช่วยลดปัญหาโลกร้อนไปในตัว หากเราใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า จะลดการตัดต้นไม้ถึง 1.3 ล้านตันต่อปี
วันนี้เราสองคนจะมาบอกวิธีการใช้สมุดและกระดาษให้คุ้มค่า และยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย โดยนำหลักการ Reduce Reuse Recycle มาปรับใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวัน
ลดการใช้ Reduce 1. คิดก่อนพิมพ์ พิจารณาความจำเป็นในการพิมพ์เอกสาร หากไม่จำเป็นให้ใช้รูปแบบดิจิทัล
2. เลือกใช้กระดาษสองหน้า ใช้ประโยชน์จากกระดาษทั้งสองด้านเสมอ
3. เลือกขนาดตัวอักษรที่เล็กลงและระยะขอบที่เหมาะสม เพื่อลดจำนวนหน้ากระดาษ
4. ส่งเอกสารทางอีเมล หลีกเลี่ยงการพิมพ์เอกสารที่ไม่จำเป็น และส่งผ่านทางอีเมล หรือระบบออนไลน์แทน
5. เลือกใช้กระดาษให้ถูกประเภท เลือกใช้กระดาษให้เหมาะสมกับงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้กระดาษที่ไม่จำเป็น
6. ใช้กระดาษรีไซเคิล เลือกใช้กระดาษที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล เพื่อลดการใช้ทรัพยากรใหม่
นำกระดาษที่ใช้แล้วด้านเดียวมาจดใช้บันทึกหรือจดสิ่งต่างๆ
นำกระดาษมาประดิษฐ์ นำกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ
นำกระดาษที่ใช้แล้วมาห่อของขวัญหรือห่อสิ่งต่างๆ
การประหยัดกระดาษเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ และยังเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และลดต้นทุนได้อีกด้วย สำหรับวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ